สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการยกเลิกสินค้าใน Shopee กันค่ะว่าทุกคนนะคะจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไปที่ไหนบ้างกดอะไรบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการกดยกเลิกเนี่ยจะต้องกดยังไง ไปดูกันเลย
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Shopee ได้เลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่พอจะทำการกดยกเลิกเนี่ยเดี๋ยวพลอยจะลองทำการกดสั่งซื้อให้ทุกคนดูกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้นะคะพลอยจะ ทำการกดสั่งซื้อนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยวเรานะคะทำการกดสั่งซื้อตัวนี้ละกันนะคะ ก็คือเป็นตัวเล็บ เล็บปลอมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพลอยจะลองทำการกดสั่งซื้อให้ดูค่ะ เราก็กดสั่งซื้อไปได้เลยนะคะ โดยพลอยเนี่ยจะเลือกเป็นวิธีการชำระเงินนะคะ แบบเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะ ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกวิธีการชำระเงินเลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นวิธีแบบเก็บปลายทางค่ะ แล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะพลอยก็จะทำการกดสั่งซื้อค่ะ ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยมีการกดสั่งซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเนี่ยต้องการกดยกเลิกสินค้านะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปที่ตัวหน้าหลักได้เลยนะคะ เพื่อกลับไปที่หน้าโฮมค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะพลอยก็กลับมาที่หน้าโฮมเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราต้องการจะกดยกเลิกเนี่ยให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าฉันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีตรงนี้เลยค่ะ ที่มันจะเขียนว่าที่ต้องการชำระค่ะ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็กดไปที่ตัวออเดอร์คำสั่งซื้อค่ะพอเราเลื่อนลงมานะคะ มันก็จะมีคำว่ายกเลิกคำสั่งซื้อค่ะ ให้เรากดคำว่ายกเลิกคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดแล้วนะคะ มันก็จะมีเหตุผลต่างๆ มาให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้องการเปลี่ยนที่อยู่การจัดส่งนะคะ ต้องการเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนส่วนลดอะไรต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราอ่านไปค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพลอยจะลองกดเป็นต้องการเปลี่ยนที่อยู่การจัดส่งนะคะ แล้วก็กดยืนยันนั่นเองค่ะ ค่ะ และแค่นี้นะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ วิธีการยกเลิกสินค้าใน Shopee แล้วค่ะ แล้วตัวออเดอร์คำสั่งซื้อของเราที่เรากดยกเลิกไปนะคะ มันก็จะมาอยู่ในคำว่ายกเลิกแล้วนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถยกเลิกสินค้าใน Shopee ได้แล้วค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะที่พลอยได้นำมาฝากไว้วันนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากให้พลอยทำคลิปอะไรมาเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย